เคยสงสัยไหม ผีมีจริงหรือเปล่า ผมก็เคยนะ ด้านหนึ่งก็มีเรื่องเล่าขนหัวลุกเต็มไปหมด อีกด้านก็มีวิทยาศาสตร์ที่พยายามอธิบายทุกอย่าง คืนหนึ่ง ผมกับเพื่อนรวมตัวกันพิสูจน์เรื่องผีที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้าน เพื่อนคนหนึ่งชื่อเต้ ยืนยันหนักแน่นว่า ต้องเจอแน่ ป้าข้างบ้านเคยเห็น ผมก็แอบขำในใจ คิดว่าแสงเงามากกว่า พอเข้าไปข้างใน อากาศเย็นยะเยือก เสียงลมหวีดหวิว ทุกคนเริ่มใจไม่ดี ผมเริ่มวัดค่าต่างๆ ด้วยเครื่องมือที่เตรียมมา วัดอุณหภูมิ วัดสนามแม่เหล็ก เพื่อเจออะไรผิดปกติ สักพัก เต้ร้องเสียงหลง เห็นอะไรแวบๆ ตรงหน้าต่าง ทุกคนหันไปมองตาม แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย เต้เริ่มโวยวายหนักขึ้น ผมเลยลองเอาเครื่องวัดไปจ่อตรงหน้าต่าง ปรากฏว่าค่าสนามแม่เหล็กสูงขึ้นผิดปกติ ผมเลยลองอธิบายว่าอาจจะเป็นเพราะสายไฟเก่าหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง แต่เต้ไม่ฟังแล้ววิ่งป่าราบออกจากบ้านไปเลย สุดท้ายผมคิดว่าเรื่องผีเป็นเรื่องที่ซับซ้อน วิทยาศาสตร์อาจจะยังอธิบายไม่ได้ทั้งหมด แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่เชื่ออะไรอย่างงมงาย ต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีก่อนเสมอครับ